ขอบคุณหลายเด้อยายโจม ขอบคุณยายโจมขอบคุณนกเอียงขอบคุณคุณถาปณี ขอบคุณนิวีครับผม ขอบคุณหลายที่มาให้กำลังใจ ตอนนี้ก็เลยจะรออย่างเดียวเลยยายโจม ช่วงเช้าก็หมอกข้างแห้งๆสายมาจะน้อยก็ล่มแล้ว เมื่อคืนก็เด็กน้อยจุดประทัด ฮอด4 ทุ่ม 5 ทุ่มโอ้ยนอนก็นอนบ่หลับกัน เบิ่งมื้อแลง มื้อแลงนี่เด็กคักเด้อแถวบ้านผมนี่ น่าสิติดตั้งหัวค่ำ แต่ตอนนี้ก็ยังได้ยินอยู่โป่งๆปังๆอยู่นี่ ช่วงหัวค่ำก็สิมีแต่เด็กน้อย เด็กน้อยป.1 ป.2นี่ล่ะเพิ่นพากันซื้ออยู่ ซื้อประทัดซื้อมาไว้ถ้าจุด มื้อแลงเพิ่นว่า <laughs> สิได้นอนบ่มื้อแลง ทุกปีก็แบบนี้ครับ <laughs> แถวบ้านผมนี่ ก็สิเริ่มแต่ เมื่อคืนนี่แหละเมื่อคืนนี่ก็ ประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มนี้ยังได้ยินเสียงอยู่ มาเงียบช่วงเที่ยงคืนน่ะเงียบ แล้วช่วงเช้าก็แน่ก็ปลายๆ แต่เบิ่งมื้อแลงนี่เพียง จักประทัดจักพลุแล้วเพิ่นสิจุด ฉลองปีใหม่เพิ่น สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านเด้อครับผม ขอบคุณอีกรอบนึงครับผมขอบคุณหลายที่มาให้กำลังใจ อีกจัก2-3 นาทีผมก็ลงแล้วครับผม ขอบคุณหลาย ขอบคุณยายโฉมขอบคุณนกเอี้ยงขอบคุณ คุณถาปณีครับผม ขอบคุณนิวีนะครับผมที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายเด้อครับผม ขอบคุณหลาย แต่ขอให้ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดี